พี่สาขึ้นปุ๊บคำนี้แล้ว
ดู
หาแล้ว อ่ะเปิดหน้านี่ ใช่จริงอ่ะ
แน่จริงจะเอามาออกมา
อย่ามาแต่เก้าอี้ หรือเติ้ลคนเสกให้เป็นเก้าอี้
หรือว่าจริงๆแล้วนั่งอยู่มองไม่เห็น
เฮ้ยแต่เรามองไม่เห็น
เฮ้ย พี่นุ่น
เฮ้ย หรือว่าเติ้ลมันนั่งอยู่แต่ว่าเรามองไม่เห็นเป็นนุ่น
มันมีชีวิตอยู่หรือเปล่าวะ
หรืออาจ
แย่
เฮ้ยแป๊บนึงลืมตกใจ
ไม่เป็นไรอะทำไมพูดอย่างนั้นนะ
ลืมตกใจลืมตกใจ
อ๋อ เดี๋ยวนี้แค่เป็นพูดแบบว่าขยับปากมีเยอะแล้วเหรอ ขยับปากมีเยอะขยับปากได้ไม่เยอะเหรอเนี่ย
AI
ทีนี้ยิ้ม
AI เว้ย
เขาบอกคนเราเกิดมาเนี่ยต้องยิ้มให้กว้างๆอะยิ้มให้สุดปากจะมีความสุขเลยลองยิ้มสุดปาก
อะไร
ลองยิ้มกว้างๆนี่ เจ๊เยอะ
แต่ยิ้มก็ตอบเมื่อตรงนั้นมันถูกใจ
ไปทำคางมาเท่าไหร่อ่ะ
เท่านี้แล้วทำใหญ่กว่านี้ไม่ได้ถ้าทำใหญ่กว่านี้แล้วเขาไม่ทำให้ ทำได้เท่านี้
เก่งขายอะไรอ่ะโอ้ยขายของอันนี้
ข้าวแกง
ชอบ พอได้แล้วบอกเลยว่าชอบอย่าเพิ่งอย่าไปหลอกลวงผู้บริโภคกันดิ พอได้แล้วเราก็รวยแล้วไปหลอกลวงเขาอยู่ได้ เอาของดีมาขาย
จริงๆแม่ไม่ให้คุยกับหมาเนี่ย
จริงเหรอ ไปแล้วขายของเถอะ
ไม่ทำไม่เท่าพี่ละครั้งอ่ะพี่แอมบอก
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
เตอร์ดิ อยู่ในใจเสมอ
ตั้งแต่ทำคางมานี่มีการค้าแข่งนักนะ ทำคางนี่การเก่งนักนะ
เมื่อคืนเติ้ลPK สาวเกาหลีแล้วบอกเป็นนุ เติ้ลมันบ้าเติ้ลมัน สติสตังมันดีที่ไหนนะ
ผมไม่ใช่คนดีแต่ว่าผมก็
ไม่ดี
เจ้ากล้วยนะครับ
อะไรเนี้ย
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ <laughs> นานนานมากกว่าจะนี้ได้อะกว่าจะแบบว่าพูดได้ปกตินานไหม
2 ปีมั้ง
จริงเหรออุ้ยจะทำเลยอย่างนั้น โอ้ทำแล้วลำบากจะทำเลย นานป่ะ
อะไร
ก่อนที่แบบว่าเราจะแบบขยับได้เหมือนเดิมแบบ
ก็นี่ไม่ขยับแล้วมั้ง
พูดได้
พี่ดิวแล้วสรุป
ไม่ใช่ที่แบบว่าพูดได้เหมือนเดิมดิ
นี่เอาเปิดออกได้เปิดออกเลย
ถูกไหม
เจ้พูดอย่างเงี้ยเนี่ยเจ้พูดแบบคางล่างมันขยับเจ๊อยู่อย่างเงี้ย
ถามเดือดปั๊ง
ที่แบบว่า
AI
เป็นอาทิตย์ไหม
5 วัน
เนี่ยดูชัดๆหน่อยดิ เขาตัดเหรอ เขาตัดหรือว่าเขาอะไร
เมษา
มีไส้อ่ะ
อุ๊ยแต่แหลมเลยอะแม่ แม่แหลมเลยอะ
แหลมวะ
ทีนี้สองชั้นก็ไม่มีแล้วดิแม่
น่ามันต้องเชิดเว้ยไม่ใช่จริงๆแล้วเขาบอกว่า มันก็ไม่ได้แก้ปัญหาถึงขนาดว่าสองชั้นมันจะไม่มีนะเว้ยแต่ว่า มันก็จะน้อยแบบจะไม่เห็นในมุมกล้องอะไรเงี้ยจะไม่สองอัน
อืมปกติเรามีค้างสองอันนี้ก็จะเห็นคางอันนึงอีกอันนึงก็จะเล็กลงเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อโอเค
นี่ไลฟ์นี่ไลฟ์ตั้งแต่
แล้วไม่ใช่
เช้านี่ยังไม่ลงเลยเหรอ
ใครตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้ ไลฟ์ข้ามวันเลยยอมใจมากว่ะ
ขายของหาตุ้งได้มา200ละ
ไปนอนเถอะถ้าหาตรง
เดี๋ยว
นอนพักผ่อนดีกว่า
อยู่ไหนอะเหนือเนตรเหรอ
เอาลองไหม
อะไรนะ
อยู่เหนือเนตรอ๋อ
ใช่ คางสองชั้นไม่หายหรอกถ้ากินขนาดนี้เฮ้ยอันนี้บล็อกได้ปะเนี่ย
ใครอะ
ไป
พี่แอมอะ
อ๋อ
เขาชื่ออะไรเนี่ยชยาภาแอมเนี่ย
ชอบปวดลิเกยายคนเนี้ย ชอบแซวลิเก
อืม เนี่ยคนเนี้ย
ยายคนเนี้ย เคขายของเธอจ้า ขอให้ค้างหายไวๆนะจ๊ะ จริงๆอะแต่จริงๆแผนต่อไปมีจะทำอะไรไหม แผนต่อไป
ทำ
ทำอะไร
ทำตัว
เป็นไหม
ไปเนี่ยดูคุยกับหมอกระดูกอะทำนิ้วให้มันสวย
คือถ้าทำนิ้วเนี่ย เวลาเติ้ลจะคุยกับพี่นะต้อง
ๆเออ
เจ๊แบบนี้เว้ย
ทำไมอะ
พี่อยู่ชั้นบน
โอ้พอเลยพอเลยไปเลย
เออ เอาไป เป็นคนตีนอะ
ไปแล้ว
ดินรู้ เออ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  เฮ้ยแต่ว่าพอมันอันนี้ก็สดชื่นนะสดชื่นแล้วมันดูแบบไม่ตึงอะ
อืม
พอรวยพี่คงมีแฟนสวย
น่าจะนี้ไปแล้วนะ
ทิ้งทางบางกลวย อุ้ยพี่อาร์ม มาเมื่อไหร่เนี่ย พี่คอยโซ กา เธอ ย้ายไปดวงใจแทบปน คิดถึงพี่ป่ะ ปักหมด
โอเคจ้ะ มาแล้วจ้ะ
ตอบแบบไม่คิดเลย ใช่กับพี่แอมหนูว่าตอบแบบนี้แหละ พี่แอมร้องไห้แล้วโอเคสบายใจ ให้ขอให้โซ
เร็วมาก
ทำไม
เดียวเลย
ต้องทนอ๋ออีก50บ้านทุกคนอีก50บ้านกดยืนยันให้หนูด้วยนะครับ99บาททุกคนแล้วอีกนานกว่าหนูจะได้มาขายของตัวเองนะเนี่ย
อีก 50บ้านครับสุดท้ายแล้ว
ใช่แล้วตอนเนี้ย
จริง เพราะว่าภารกิจที่มันนะ หนูมาดูลิเกเพราะพี่นุ่นเลยรักเลยโอเคครับ ให้ขอหอยโซ กา ขอบคุณครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะพลังมดเล็กๆเธอ
ต้องรอแล้วแม่รักก็
ย้ายไป ดวงใจแทบปน ผู้สาวเมืองนนท์
ทุกเมนแม่ แต่วันเกิดนะจะน้อง 3,000โชคดีจ้ะ
ต้องทน บนหา อยากหิวมังคุด ละมุดพุทรา ไปให้หลายคราวไม่กล้า จะทำวันไหนว่างให้มาบางกลวย รวยไม่รวยไม่เคยล่วงล้ำ อุ๊ย พี่แอม ส่งกุหลาบทำไม เดี๋ยวพูด
โอ้ยหาอะไรเนี่ย
ถ้าพี่แอมจะทำกันแบบนี้
ใช่ ต้องรอ
กดผิดโอ้โห นึกว่าตั้งใจให้ซะอีกเลยนะ ปักหมุดได้ยัง
เปล่าจ้า
ทุกคน มาเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังในระหว่างที่อีก50บ้าน เพลงอะไร เพลงอะไรดีวะ
เพลงอันนี้
หมดเลยนี่นะครับสามชั้นนี่
ฮะ
โมเลนี่
มันสามชั้นเนี่ย เออ
เพลงที่ร้องที่นาวา
เพลงอะไร ความในใจเหรอ
ความใจร้องไง
หากมีใครคนนั้น
ใช่นั่นแหละเพลงนั้นแหละ
เขาทำใจเธอให้เปลี่ยน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยแต่ว่าไม่มีอันนี้
เอออันนี้ดีกว่า
นี่ดี
เมื่อกี้ดูแหลมเหลือเกิน ทุกคนกดไปนะ เราต้องวอร์มนะทุกคนเราอย่าไปทำนั้นเดี๋ยวมันล็อก เราอย่าไปทำแบบ ไอ้นี่มากเดี๋ยวมันล็อก